อาดอันนี้หน่วยฟักทองค่ะพี่น้อง
ผู้ใดเอาไปใส่วะมื้อนั้นหน่วยบักไง
เฮ้ยอีกอีกลูกหนึ่งข้างใน
อาดมีสองหน่วยข้างในอยู่นะเด้หน่วยหนึ่งข้างในเด้เด้
แกว่ามีแล้วอ่ะ
พี่เบิ่งข้างในดู เห็นไหมบ่
มันมีหน่วยใหญ่เด้ท่านนี่แกอันนึงเท่านั้นน่ะ
นั่นจ้ะพี่น้องป้าหน่วยฟักทองสะอ่อนหน่วยฟักทองเนาะ
เออน่ะเบเบ้
ฟักทองลูกโตๆจ้ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องมื้อนี้เขาสิไปชมสวนต่อเนาะ ย่างมาเลยค่ะตามมาเลยค่ะ สวนสวนนี่ก็จะเป็นสวนข้าวโพดเนาะอันนี้ข้าวโพดปลูกปลูกได้โดนปันไดแล้วจ้าข้าวโพดเนี่ย สามเดือนไปฮึ
กำลังออก
กำลังออกดอกออกผลจ้า อืมเบิ่งไกลๆ อันนี้เป็นป้าข้าวโพดจ้าพี่น้อง มาชมสวนได้จ้าชมทำ ชมอัน สวนข้าวโพด ฝักอ่อนๆจ้ากำลังดี นี่ก็สิมีกล้วยแซมไว้น้ำจ้าอันนี้กล้วยแซมเนาะ นี่อันนี้ข้าวโพด อันนั้นก็สวนแตงอีกบอกโฟกัส ข้างหลังน่ะ อันนั้นสวนแตงบ่น่ะ ว้ายฟักทองไปเบิ่งฟักทองต่อด้วยจ้าไหนโฟกัสพี พีเบิง พีอีก บาดอันนี้หน่วยฟักทองค่ะพี่น้อง
ผู้ใดเอาไปใส่วะมื้อนั้นหน่วยบักไง
เฮ้ยอีกอีกลูกหนึ่งข้างใน
บาดมีสองหน่วยข้างในอยู่นะเด้หน่วยหนึ่งข้างในเด้เด้
แกว่ามีแล้วอ่ะ
พี่เบิ่งข้างในดู เห็นไหมบ่
มันมีหน่วยใหญ่เด้ท่านนี่แกอันนึงเท่านั้นน่ะ
นั่นจ้ะพี่น้องป้าหน่วยฟักทองสะอ่อนหน่วยฟักทองเนาะ
เออน่ะเบเบ้
ฟักทองลูกโตๆจ้ะพี่น้อง
เบเบ้เพียอีกอ่ะ
จ้า
นู่นจ้ะ
ไปเข้าไปคนหาฟักทองต่อจ้า
อันนี้ยังไงคะเบเบ้
จ้าจ้า
โอ้โห
ย่างไปย่างไป เดี๋ยวไปไปเป็นป้าด
นี่ยังไงคะ
เหยียบเขี้ยวมัน
นี่ยัง
ป้าดพี่น้องเบิ่งฟักทองเลยไง
โอ้โห
ก็ไปใส่แล้วมันเก็บคือได้เก็บเมื่อนั้นบ่
คิดว่าบักอึได้
บักอือ
มันมีหน่วยเขียวอีกหน่วยหนึ่งที่เราที่ร้องกับอันเนี้ย
สะอ่อนเนาะ ฟักทองหน่วยใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง โฟกัสลองเอามือไปเทียบดูว่าใหญ่ปานไหน
ขยับไปเด้อ
ไปว่างข้างๆเด้อ ให้เพื่อนเห็น นี่จ้าเบิ่งมือโฟกัสกับฟักทองเอาสองมือเลยโฟกัส โอบโอบแม่โอบจับพุ่นนะจ้าพี่น้องหน่วยใหญ่บออันมือเด็กน้อยได้นี่มือเด็กน้อยถ้ามือผู้ใหญ่สิได้ขนาดหนึ่งได้จ้าน่ะ ไปให้ไปเบิ่งต่อจ้า
ลูกหมอนก็ออกลูกแล้วไปอ่างอ่างอ่าง ว้าวกระชายทำไมที่ใหญ่แค่ ใช่
เหยียบไปใช่เด้อข้างหลัง
อันนี้พากันค้นหาฟักทองบ่จ้า
เสียบหลุมไว้อยู่
อ๋อเสียเป็นมองมองไม้อยู่นี่บ่จ้า
คนรักไปแล้วเขาเลยเพราะมันบ่มี พี่จ้าบักอันบักม่วงเอ้ยเป็นหน่วยอีหลีได้เห็นไหม
แม่นหยัง
ม่วงเป็นหน่วยแล้ว
เอาบักม่วงหยังคือหน่วยยามนี่ ไปเบิ่งหน่วยไอ้น้ำยายจอยพุ่นน่ะ
นี่เอาคือเชื่อตาย มันบ่อ้วน คุณอีกสองมา เออมาสีดาว่าตายอีหลี อืม
ไปโฟกัสลองไปค้นหาสวนนี้ดูล่ะ
นี่เด้นี่เด้ดิ
นี่เด้ โอ้ยคือตาฮักแท้
นู่นนู่นตรงนู้นก็มีนะ
นี่นี่
แก้บ่สู เอาบ่เอาเลยจ้ะ
เห็น
ฮะ เขามันตายแล้ว เออ
แดดมันเผามันตายแล้ว เฮ้ย
ไอ้ผลเหี่ยวแขนขีดว่าอันนี้มันเปลี่ยนว่าขีดวัคซีนบ่อยากเหี่ยวแฮง โอ้ยมันนายแค่นั้นมันหายไปใส่
อยากฉีด
อันนี้ก็สิได้เดินทางกลับแล้วเนาะเอาไว้มื้อหน้ามาพอกันใหญ่ไม่จ้าพี่น้องจังใดกะอย่าลืมเบิงเบเบ้พาเพลินเด้อจ้า สิพาไปเบิงหยังกะเบิงไปเรื่อยๆเด้อจ้ากับพาเพลินไปจ้า
นี่หมากมอนนะเข้าไปทาย
จ้าหลายอย่างอยู่พุ่นน่ะ
มอนแดงซื้อเข้าไป
เออมื้อหน้าสิพามาเบิงอีกเนาะ
หมากฝรั่ง
จ้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเบเบ้นำเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า
ที่ด่าเห็นบ่